สวัสดีครับท่านสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจำกัดของเราทุกคนนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่อยากจะมาเล่าให้กับพี่น้องสมาชิกได้รับทราบนะครับว่าในช่วงของระยะเวลาการดำเนินงานของสหกรณ์ในช่วงที่ผ่านมานะครับถ้าปีการบัญชีนี้ก็เข้าสู่เดือนที่5นะครับนะซึ่งถามว่านะผลประกอบการของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ในส่วนของสหกรณ์เราเนี่ยนะครับผลประกอบการก็อยู่ในระดับที่ดีอยู่นะครับนะอยู่ในระดับที่ดีแล้วก็เราก็มีการจัดสวัสดิการนะสำหรับสมาชิกนะครับที่มีความหลากหลายนะครับเพื่อที่จะเป็นการ ให้บริการสำหรับสมาชิกที่มีความประทับใจมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ ทุนการศึกษานะครับนะเดี๋ยวก็ตอนนี้นะครับเราก็ให้สมาชิกได้ยื่นนะครับเพื่อที่จะขอทุนการศึกษาบุตรสำหรับสมาชิกนะครับนะแล้วก็เราก็จะพิจารณานะครับก็คงเปิดเทอมนี้ก็คงจะได้ให้ทุนการศึกษากันนะครับตั้งแต่ประถมมัธยมนะและจนกระทั่งถึงปริญญาตรีนะครับนะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางคณะกรรมการเราได้ ทบทวนแล้วก็พิจารณานะครับไปแล้วนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำเรียนก็คือว่าหลายๆคนนะครับที่มีเสียงสะท้อนมาถึงสหกรณ์นะครับว่าอยากจะให้มีสวัสดิการโดยเฉพาะในเรื่องของเงินกู้นะครับนะโดยเฉพาะในช่วงของโควิดเนี่ยนะครับซึ่งนะในข่าวประชุมครั้งนี้นะครับคณะกรรมการก็ได้มีการพูดคุยถึงในเรื่องของการพักชำระหนี้ให้กับสมาชิกสหกรณ์นะครับที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของโควิดนะครับฉะนั้นในส่วนของสมาชิกก็สามารถที่จะยื่นนะครับขอพักชำระหนี้เงินต้นได้นะครับจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางคณะกรรมการได้พิจารณาให้นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของ เงินกู้นะครับหลายๆคนนะครับก็บอกว่าเนาะไม่สามารถที่จะกู้เงินได้เลยจะทำอย่างไรนะครับเนาะทางคณะกรรมการก็ได้ทบทวนนะครับว่าในเรื่องของเงื่อนไขของการกู้แล้วก็ในเรื่องของระยะเวลานะครับของการเป็นสมาชิกนะครับตลอดทั้งในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงโดยใช้ทุนเรือนหุ้นนะครับในการที่จะมาเป็นหลักประกันในเรื่องของเงินกู้นะครับนะหลายๆคนก็ขอเข้ามานะครับว่าทางสหกรณ์ทำไมไม่ขยายเงินกู้จาก2ล้านเป็น3ล้านนะครับอันนี้ก็ทางคณะกรรมการได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วนะครับก็คิดว่าในเรื่องของวงเงินนะครับอยู่ในระดับที่2ล้านเนี่ยผมก็คิดว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับนะแล้วก็สหกรณ์อื่นๆนะครับเขาก็ปล่อยกู้กันก็ไม่เกินนี้นะครับฉะนั้นเราก็อยู่ในแวดวงเดียวกันก็ ก็อยากจะให้ทางสมาชิกเนี่ยได้เข้าใจนะครับฉะนั้นในส่วนของวงเงินตอนนี้เราก็ยังปล่อยกู้นะครับให้อยู่ในระดับที่2ล้านสำหรับเงินกู้สามัญนะครับ แล้วก็ในส่วนของเงินกู้ฉุกเฉินก็ยังเป็น 100,000 นะครับแต่ในขณะเดียวกันในส่วนของเงินกู้พิเศษนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางคณะกรรมการได้พิจารณาอย่างรอบด้านแล้วนะครับว่าเราจะปล่อยกู้ได้ถึง3ล้านนะแล้วก็อาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับจาก 6.5 เนี่ยเป็น 5.5 นะครับสำหรับเงินกู้พิเศษนะครับซึ่งคณะกรรมการได้พิจารณาแล้วครับเมื่อวานนี้นะครับในเรื่องของอัตราในส่วนของดอกเบี้ยเงินกู้พิเศษนะครับนะก็คือสามารถที่จะกู้ซื้อบ้านสร้างบ้านนะครับซื้อรถหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการซื้อที่ดินนะครับทีนี้อีกตัวหนึ่งในส่วนของการกู้สามัญเนี่ยทางสมาชิกได้ร้องขอมานะครับว่าในเรื่องของระยะเวลาสามารถที่จะย่นระยะเวลาลงได้ไหมของการเป็นสมาชิกคณะกรรมการก็ได้ทบทวนแล้วนะครับว่าในส่วนของระยะเวลานะครับของการเป็นสมาชิกเนี่ยก็ มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับนะเดิมทีเดียวนะครับในการเป็นสมาชิกนะที่10ปีเนี่ยกู้ได้ที่1ล้านเนี่ยตอนนี้เราก็ขยับนะครับขึ้นมาที่1.5 ล้านนะครับนะนี่ก็เพื่อที่จะมีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็อีกหลายๆระดับนะครับของการเป็นสมาชิกนะครับนะของอายุการเป็นสมาชิกเนี่ยคณะกรรมการก็มีความยืดหยุ่นซึ่ง มีมติแล้วนะครับในส่วนเมื่อวานซึ่งเราจะเริ่มใช้นะครับนะในวันที่1เดือนหน้านะครับ1มิถุนายน 2564 นะครับฉะนั้นรายละเอียดนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูประกาศในส่วนของสหกรณ์บนเว็บไซต์ของสหกรณ์ก็ได้นะครับนะซึ่งตอนนี้เราก็พยายามที่จะอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับอันนี้คือในเรื่องของ สวัสดิการในเรื่องของการให้เงินกู้สำหรับสมาชิกนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหลายๆท่านก็อาจจะ พูดถึงในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับที่เราอาจจะมองดูว่ามันสูงอยู่นะครับซึ่งตอนนี้คณะกรรมการก็ได้พิจารณานะครับเมื่อวานนี้ว่าในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะครับเงินกู้เนี่ยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ 6.5 นะครับนะซึ่งถามว่ามันอยู่ในระดับที่สูงไหมก็ไม่สูงจนเกินไปนะครับเพราะอะไรเพราะมันก็จะผูกพันกับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะประธานเองนะครับก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างรายได้นะครับการออมให้กับสมาชิกนะครับฉะนั้นในส่วนของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยนะครับไม่มีที่ใดนะครับที่จะให้สวัสดิการนะครับนะดอกเบี้ยเงินฝากสำหรับสมาชิกสูงเท่ากับเรานะครับตอนนี้เราอยู่ให้ที่ในส่วนของดอกเบี้ยเงินฝากโดยปกตินะครับอยู่ที่ 3.5 นะครับแล้วก็ในส่วนของฝากเพื่อเกษียณนะครับสำหรับคนที่เตรียมตัวเกษียณอยากจะเก็บเงินออมมาไว้เนี่ยนะครับเราให้อัตราดอกเบี้ยที่4บาทนะครับซึ่งถือว่าสูงนะครับซึ่งถามว่าตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้สมาชิกนะครับได้เป็นแรงจูงใจในการที่จะให้สมาชิกเนี่ยได้ฝากนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับในเรื่องของการฝากนะอาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับเพราะว่านะโดย คณะกรรมการเราก็ได้พิจารณานะครับว่ารายได้ของสมาชิกเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นรายได้เป็นเดือนนะครับฉะนั้นเราก็เลยมองว่าเอารายได้ก็จะมีตั้งแต่น้อยจนกระทั่งถึง หลายหมื่นบาทนะครับเราก็เลยคิดว่าเอาระดับที่กลางๆแล้วกันนะครับว่าสมาชิก1รายเนี่ยนะครับสามารถที่จะฝากได้ไม่เกินเดือนละ 50,000 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คณะกรรมการพยายามที่จะดูในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยทั้งเงินฝากแล้วก็เงินกู้นะครับนะอย่างไรก็ตามนะครับนะอีกประมาณ สิ้นเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับเราก็จะได้มาทบทวนกันนะครับว่าผลประกอบการของเราเป็นอย่างไรนะครับถ้าลดอัตราดอกเบี้ยลงได้เราก็จะลดอัตราดอกเบี้ยทั้งเงินกู้แล้วก็เงินฝากนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะพัฒนาในเรื่องของสวัสดิการของเราต่อไปนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้มีการพูดคุยกันนะครับในแต่ละเดือนนะครับคณะกรรมการก็ทำงานกันค่อนข้างที่จะหนักเช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะหาสวัสดิการต่างๆนะครับมาให้กับสมาชิกนะครับแล้วก็เพื่อแบ่งเบาภาระให้กับสมาชิกของเรานะครับนะแล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำเรียนสุดท้ายเนี่ยนะครับว่านะในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีการสูญเสียสมาชิกนะที่เป็นผู้ถือว่าเป็นผู้ร่วมในเรื่องการบุกเบิกนะสหกรณ์ของเราแล้วก็ร่วมบุกเบิกมหาวิทยาลัยของเรามาด้วยนะครับนะซึ่งท่านอาจจะถูกนะเก็บคนละ100 บาทนะครับในกรณีของท่านรองศาสตราจารย์ดร.กิติวงศ์พิเชษฐ์นะครับซึ่งท่านอาจารย์ก็เป็นข้าราชการเกษียณนะครับที่สังกัดคณะเกษตรนะครับท่านอาจารย์ก็ได้เสียชีวิตลงนะครับอันนี้ทางสหกรณ์เราก็ได้แสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านนะครับใน ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ไปร่วมงานฌาปนกิจนะของท่านอาจารย์กิติด้วยนะครับอันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจมากับครอบครัวของท่านอาจารย์กิตินะครับเราก็นำเรียนให้กับทางสมาชิกของเราได้รับทราบนะครับว่าสมาชิกของเราตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 1,200 คนนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าสู่กันฟังนะครับถ้าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยครับถ้ามีปัญหาอะไรที่อยากจะเสนอแนะนะในเรื่องของการให้บริการของสหกรณ์ของเราหรืออยากจะให้สหกรณ์ช่วยเหลืออะไรก็สามารถที่จะติดต่อนะครับมาที่สหกรณ์ของเราได้ตลอดเวลานะครับนะโดยเฉพาะนะประธานเนี่ยจะมาทุกวันนะครับในวันทำการก็คือมาตั้งแต่8 โมงนะจะถึงแล้วนะครับก็สามารถที่จะมาพูดคุยได้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวข่าวประชุมคราวหน้านะครับผมแล้วก็คุณเพลินก็จะได้มานำข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับมาเล่าให้กับท่านสมาชิกได้รับทราบกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ